แต่เดี๋ยวผมได้ได้นะ อันนี้ย้อนเขาย้อมสีนี่แล้วย้อมไปย้อมสีผ้าเราเป็นสีดำปึกเลยในหัวหัน เชียร์บัดสีทอง
ไปเพื่อน
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง ไปเฮา
ไป
เดินทาง
เดินทาง
เฮ้ยสีผมใหม่เลือด เดี๋ยวเอาไปอ้างคุณแม่ <laughs> เดี๋ยวไปอ้างคุณแม่
คุณแม่เป็นไรยังไง คุณแม่เป็นสาว
เปิดอีกด้วย
นี่นะ
เฮ้ยหมุนหมุน
แดดขากลิ
หมุน เออ แจมแจม
งาม
สีปีกนี่ปูสีงานอันบ่อยจ่อยเบอร์เอ็มเนี่ย
หืม
เอ็มเนี่ย
เริ่มเบิ่งก็ชี้ยัง
ในคลิปอ่ะมี
นี่เบิ่งคลิปเนี่ย
ไอ้ไอ้ถ่ายเบอร์ดูไว้อยู่
ถ่ายเบอร์
เบอร์ในคลิป อืม เฮ้ย หลักแดดก่อนหลักแดดก่อน
ไปยืนก่อนกันนะตาแดด
อันนี้ได้ตามใจกันมาขนาดไหน
คนมีแขว
เห็นยังเกะ
สบายดีพี่น้องก้อยกระหล่ำเชียนเนี่ยขับปุ่นพี่น้อง
อืม
เตรียมงาน
งานฝีเร็ว
งานดาว
คุณแม่วะ
งานกินดองอำมาลากากี
สบายดีพี่น้อง
สีสีมาเถอะ
ก่อนบ้านก่อนเมืองเลยค่ะฉันเงียนขึ้นบ้านไม่อับราบริมาค่ะ
อ้าวเหรอ
มา
เจ้ามาบ่ได้วะคือมาได้รอบนี้
มาได้
ฮะ
มันนี่ชิ้นเป็ด
เออ เขาเจ้าได้ยังปล่อยเจ้ามาเจซี เขาเจ้าได้ยังปล่อยเจ้ามา
เอ้ยเอาความสวยตอนนี้แล้วจะเปิดออก มันจะเจ้าขึ้นมาได้
เอาก็เอาความสวยของเจ้าจ่อยกันแล้วนี่ คุณแม่คุณแม่คุณแม่เบิ่งโชว์สีผม แม่คนจากโชว์คุณแม่นะเมื่อกี้มาเปิดเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันอะไรครับเจ๊
ติดตามอยู่เด้อ
เมื่อยพี่น้อง อย่างก็
วันนี้วันยังเจ๊ คือพิเศษแท้วันนี้คือแต่งตัวงามแท้
ใส่ตัวงาน
มื้อนี้วันพฤหัส
อืม
โอ้ยห่ามึง
เออ
ของขวัญ มันตากแดดระวังเงินซิลิโคนเปื่อยเด้อ
เฮานั่น
ไปนั่งขายพุ่นลูกขา
ทำไมลูก
เธอเพียงก็ได้ มันพี่น้อง
น้ำหอม
อืม
อีร้านไทย มันใส่น้ำหอมยี่ห้ออีหยัง
อ่า
ของแท้ค่ะ
ของแท้
ย่าเราจะเป็นลม
เอามาใช้น้ำหอมนะ
ที่ในลูกผมเมื่อไหร่นะลูก
เจ้าใช้น้ำหอมบ่อะไรเขาคือบ่ได้กินเอามานำกันแล้ว
ครับเธอ
<laughs> มาดูซะแสดงว่าดังเขาบ่ได้สัมผัสความ เออ
ท้องด้านนะครับ
สองด่านได้ผ่านมา
สี่และด่าน ไม่ปล่อยกันบ้าน
นะก่อนเขาก็ปล่อยมาใส่ในด้านนี้
ความสวย
มาว่า
ที่พลล่ามากบ่ได้บ่
มามาพี่พี่น้อง มาคันหรือหาข้างในพี่
มันคฤหาสน์พี่
จะไปวุ่นวายยังไง
เออ
เถียงมันดอกมันนา ดอน นี่คือสถานแห่งบ้านพี่ปอบ
โอ้ยเลิศเลยนางเจ๊อำลาพี่น้องเอ้ยมึงในบ้านนาง
ธรรมดา
เอ้ย เจ๊ว่าซั่นน่ะโอ้ เห็นยังเจ๊ โอ้ คักอะลีเนาะนี่ ขึ้นบ้านมา
ทำมันเลยบอกมันเต็มงานยามัน
โอ้ อยู่อยู่นะ
มีเจพอลล่าเจอำมาลา เจเบามี แล้วก็ลานๆนาง
บอกนะ
คือว่าได้สิมาน่ะมายังอยู่กิน ยังอยู่นะ ไอ้ก้าวไปอยู่น่ะ
มันธรรมดาเลยพี่น้อง
มากลับอยู่หันบ่
ไถนาเขาเด้
โอ้เคยใหม่
ไป ก้าวอยู่นะหน้าเขาไป
อ่าบ้านน่ะอยู่เลย
ยังบอกคือเก่า
ห้องพระเจนี่
โอ้โห
เจ ห้องได้ห้องเจ้าเจ
โอ้ยมุนกระแจแน่
อุปกรณ์ยังท่านจะซื้อมาเตียงตู้ก็ท่านนี้ไปก็ได้
เดี๋ยวหมุนอะไรนะเนี่ย
มุนกระแจโอ้
ห้องที่ห้องแรกคือห้องน้ำบ้าน
อะไร เขาอยากแล้วไม่กล่องเกลืออยู่
นี่ห้องเจพี่น้องนี่ เออ นี่ของเจ
โอ้ นะ
อืมคักวะ
งานงานพี่น้อง
งามงามนอนรับวะเนาะมื้อแรงนี่
นั่นรับพี่น้อง
<laughs> บ่ต้องใส่หมวกเฮ้ย
พันละบริมาตร
มันสิงอมาบ่ได้เจ็บพละนะ ไป
ข้ามเพื่อห้ามเมื่อครับเขากับปิด
ออกไปก่อนออกไปก่อนเฮาเดี๋ยวมาสิเห็นนั่นถุงยางอนามัยเกลืองกองแถวนี้
โอ้ยหัวใจตัดผมใหม่จะมันเป็นอะไร
<laughs>
เขาย่างเขาไม่แกมันตกใจว่าผู้ใดว่าสีนี่บอกสิกล้าทักก็บอกกล้าเมื่อกี้นี่นะ
เออ เออ
มันคือบอกคือเก่า
เออ
เขาก็เลยบอกกล้า
เออ
บ่ทันได้
โอ้ยมุนกระแจกระดึงออกดึงดึง
วิ่งออกได้นี่นี่
โอ้
เออ
คือว่านี่แหละเพิ่นบอกว่าเนี่ยย้อนเขาเขาย้อนอะไร
เออ
ที่มาเข้ามาเข้ามา
เลยแค่ที่ใช้ได้อย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวนะ
เออ
ชิ้นของงาน ก็คือเอาอย่าง เออผมว่า
ห้องยังไงตัวนะ เปิดดู
ออกนะ
ยังโล่งบ่ หมอก็จะเอาไว้เห็นของหน้ามันจะเปิดดูของกระพัง
แต่แทนบางบาน เออขาดเด้อ
คักเนาะ
เดี๋ยวทางก้อนไหม
ทุ่งยังเกะนะ
ใส่กับคือสไตล์นะใส่ก็ได้
อ๋อ จอย ผ้าสลงนะใส่ด้วย
อืม
ผ้าสลงนะ
ใส่
บ่ได้เห็นหลายปีได้บ่เห็นคนใส่หลายปีแล้ว
บอกของใคร เอาลงไป
อืมบ่เคยเห็นบ่เห็นหลายปีแล้วได้ ผู้เฒ่านี่ ผู้เฒ่าใส่คือคือหยัง เออ
นะ ผ้าสิลงไปหน่อย แต่ข้าตะกี้เนาะ
อืม เห็นเป็นว่าโอ้เป็นเป็นแล้ว
นะ
สอเตียวอ่ะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> คุณแม่ยืนอยู่ข้างๆนั่งดูเที่ยวรูปกันรูปมันนะ
ปิดผัวเหรอ
สวยมากเลย
แล้วก็ผัวสิ
<laughs>
ดูเปิดพี่น้องเนาะ
อ้าว อ้าว เจ๊สั่งมาใส่นี่หลอดนี่หลอดไฟเนี่ย
เป็นไหนลำกันเด้อบัด
หากตอนนี้นั่นเจ๊เบิ้ลงบจักแสนละเจ๊ หาอะไร พอ
ห้าสิบล้านประหารใจ
หาแสนแล้วพี่น้องงดงบนะ
สุดยอดเป็นโรคเบียดเลยนะ
ได้
ในหลังเราเจอ เป็นยัง
เอาไปจับจับ อยู่ในรถดิ
เลย โมฮานไฟ้
โอ ยนางนางเอาแล้ว
เนาะ เสร็จแน่
เส้นนี่ นางเสียน้ำไปยังพี่น้องเลยบัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อ
ส่งไปพี่น้อง
พอแล้ว
ไป ตักมาพี่น้อง
อืม หางเอามาเซ่พี่น้องนะ
เสร็จแล้วทุกคน
ของหนักของหมักนางบ่ได้พอจักมื้ออะบ่ได้พอจักเดือนละ
ว่า
โอ้ย
มาเลี้ยวเบิกกันได้ไปพูดน้ำเจ้าไอ้นี่อยู่คนละบะ
บ้านเดียวกันแล้วบ้านเดียวกันพี่น้อย
บ้านเดียวกัน ตั้งแต่มื้อพุ่นละตั้งแต่มื้อคืนเพื่อนใหม่พุ่นละ
ฟ้าจะกระโดดเติบเลย
อืม
เออ
เมื่อกี้แต่เพิ่งเติมแล้ว
เอาผู้อื่นเขาบ่มาวะ
ไป
เขาบ่กล้ามาเนาะ
เออสิเจ้ามีแต่ผู้เจ้ากล้าเนาะของสิอันหน่วยกล้าตายเลย
หน่วยการได้
ตาตาผู้ชายกับผู้ยา
รู้ใจก็ย่าน
เออเขาเข้ามาเนี่ยเขากับผู้เจ้าว่านะมีเฮ็ดหนังสือมาจะเดียว
เออ
ทามอยู่
เขาจะถามเห็นหนังสือมาบ่เขาจะว่า
มาเพื่อนนะ มาไปเรียกค่าเดียว
ไม่ได้ให้จอยได้มานะเขาได้บ่อยากบ่
ไปยังขับเนาะ
อยากยังสวัสดี
ได้นี่
ฮันเด้นี่โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปดูสารนางเด้อพี่น้องเด้อ ของหมักนาง
ไปถ่ายคลิปก่อน
หักนางกันหนาบ่ส้มมันได้ใส่ผมสีนี่
เออก็แม่น
หนาบ่ส้มมันได้
เฮามาเฮาตกใจเอ้า
เออ
เจ้าเอาผู้ชายมันจะเสียว่าแต่เก่ามันเป็นนั่นนี่ เฮาจะลงจะเอาลูกขึ้นมาทักแล้วเนาะ เอ้ามื้อนั้นของผมทองกระหนากะซี่ลอยๆนิดนึง
เจได้มีแฟนแล้วมีคนมีคอมเมนต์ถามบ่
โอ้ยเขาจะสิเอาเฮา
ไปสิเอาเฮา ควรเจ้าเลือกบ่น้อง
เอาเลือกลายเนาะ
เลือกละ
เลือกจนบ่มีคนเอา ในแก้วมัน
เออ
โอ้ยขับรถจะได้แต่ให้มาเฮานะ
มาลงคนเนาะ เดี๋ยวพี่น้องงานมาสิ
อืมงามบ่ถามถามถามตลอดแท้เลยนะ
ภาษีหาได้ ภาษีหาได้สินี่
มักแห้งกันเนาะ
แม่น
เชียร์ฮอปเป็ดว่ะ
สีน้ำเงินอันนี้เห็นกล่องมันมันเขียนว่ะ เออนี่เด้อพี่น้อง ห้องน้ำนางห้องน้ำเจ๊อำมาลาเนาะ รอบๆเพื่อนเนาะพี่น้องนี่ สวยหรู สวยหรูสวยหรู
แสงเขาเย็นบ่ มาเย็นแล้วมีน้ำก้อนแล้ว น้ำก้อนกา ยังผลิตมาทัน แจ็คมันโทรบอกหรือโทรบอกบอก แล้วเมื่อสิลองใส่ผ้าสลงก่อนว่าก็ยังถือผ้าสลงมาไล่สดโดยเฉพาะเลย
กระติกแดงกระติกใหญ่ด้วยค่ะ
น้ำ น้ำแข็งนะเจ๊ คือว่าน้ำแข็งใสนะ
อาบน้ำดิ
นี่สนามน้ำเขาสัตว์กิน
ตอนเช้าท่านได้กิน ว่า
คือเหรอเจ๊คือแล้ว
คืออะไร
อ๋อบ่เห็นเขาใส่ผ้าสรงแต่อันโดนเลย
อืมเบิ่งว่าอยู่แล้ว
อ่ะ สิบกว่าปีขึ้นหลังได้แล้วมั้ง ตั้งแต่เขาเล่นที่ไทยพู้นแหละเคยเบิ่งเขาเล่นตะกี้
คือลักษณะแบบ มีสิ่งที่แบบมีสีผับตรงนี้ มันเป็นโต้งสิ ตัวนี้ต้องพับขึ้นมา
<laughs> นงก็เป็นตอนนี้นะ
ตัวนี้เอาขึ้นมาเลย พับพับขึ้นมา ตัวนี้ก็ พับ เออเออคือเราคือเรา
เจอมาราเอาเจลล้างมือมาให้พี่น้อง มาล้างพี่น้อง เอากระล้างก่อนซะเอาเลย
ออกแห้งแล้วน้ำเจ๊นี่
โอ้น้ำเจออกแห้งโพด ล้างมือ
ปลอดภัยไว้ก่อนพี่น้อง
ใส่แมส
มันก็ได้โลด
คุณหญิงมาอีกแล้ว สงสัยแล้วงานเลย
ล้างโคยก่อนงัดออกมา
เดี๋ยวเป็นตัวแหกมาให้ก่อน
แหกมาบ่ท่านเลยล่ะสู้จับเข้ากันจนเมื่อย
มันซอยตัวเองขึ้นนี่บ่
คืนนี้เด้นั่นแหละ
อืมแม่นแล้ว
กับบ่แม่นกัดแต่ขโมมผมบ่ขึ้น
เลียแต่
อิหยังวันเกิดคือมหารกันสู่
แม่นบ่ เออ
เลียแต่โปรตีน
บ่ได้ตีนครบตีนนะเขาเลียดุมาสั่น
เอ้ย
กินเบียร์บ่แซ่บเลยสู
ปีนใส่หากเด้
โอ้ยเชี่ยวกี่ตอนนี้แล้วเด็กๆมาเลยอยากอยู่เนี้ยอยู่แบบเป็นคันเฮลเฮลแต่แต่กลางเว้นตอนนี้เลย